ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Runner Journey ที่เขาแหลมนะฮะ อ่าเริ่มแล้วครับเราวิ่งไม่ไหวอยู่แล้ว วันนี้จะไม่บ่นเนาะ ยอดนี่กี่โลนะ สี่โลกว่าๆชันไหม
ชันครับ
ชันว่ะ นี่เรายังไม่ทันเดินขึ้นเลยครับเราก็เหนื่อยแล้วนะวันนี้จะไม่บ่นเนาะ แค่สามสิบเมตรแรก <laughs> โอ้โหเอ๊ะความจริงต้องเอา trekking pole มาด้วยนะ ขนาดหมายังหอบอะ ไป ไป ตั้งชื่อให้หมาแล้วอาเจ อาเจอ่ะ วู้เก่งมาก
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock.
จะ ลื่นไหม ไม่ต้องมองไปไกลถึงยอดครับ เดี๋ยวท้อ เนี่ยอุ้ยเนี่ยอุ้ย ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Runner Journey ที่เขาแหลมนะฮะตอนแรกว่าจะขึ้น สองรอบดีไหม ตอนนี้ตัดสินใจได้แล้ว รอบเดียวก็เกินพอ รีวิวเส้นทางไม่มีอะไรมากครับก็คือขึ้นอย่างเงี้ยฮะขึ้น ขึ้นไปรอบเดียวกูจะตายอยู่แล้ว วันนี้จะไม่บ่นเนาะแล้วตะนาวสามสิบโลกูจะรอดไหมเนี่ย ไม่ได้บ่นนะแค่เล่า อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ความสุขที่สุดบนจุดสุดยอดกำลังจะมาอ่า โอ้ หลักการสำคัญของการขึ้นเขาแหลมก็คือ เดินประคองลมหายใจ <laughs> ประคองลมหายใจอันรวยริน ไปให้ถึงยอดไกลละอีกนิดเดียว กูเกลียดคำว่าอีกนิดเดียวมาก อีกเยอะแล้วกันอีกเยอะสู้ๆอีกเยอะ มา จะจำไว้ว่าถึงตรงโค้งตรงนู้นเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันจะถึงมันยังอีกเยอะ วัว วัวไม่ใช่อีกนิดเดียวละ ไม่ใช่ละ พอพิงแป๊บ เข้าใจแล้วทำไมชื่อเขาแหลม แหลมแหลม แหลมมาก เอา เฮ้ยอาเจ โอ้ดีใจมาด้วยเหรอ เดี๋ยวกินขนม ไปเร็ว
Hickory dickory dock,
อีกนิด เดียว
the mouse ran up the clock. The clock Clock, the master.
หลอกได้แม้กระทั่งหมา เดี๋ยวให้กินนมนะ ไปกินนมกัน
For Christ is born of Mary and gathered all above.
เดี๋ยวเราไปจุด ชมวิวตรงนู้นนะฮะ
While mortals sleep, the angels keep their watch of wondering love. Oh, morning stars together
กินนมกินนมเดี๋ยวแบ่งนมให้
proclaim the holy birth and praises sing to God the King, and peace to men on earth.
นี่มีนม อร่อยนะ
And praises sing to God the King, and peace to men on earth.